ตาย ทรงผมอะไรเนี่ย สระผมวันนี้ ตอนผมเปียกจับผมข้างหน้าตัด <laughs> พอตัดเสร็จ เป่าผม หวีผม รีดผม ตายแล้วกู ข้างหน้า <laughs> สั้นตรงนี้ ยาวตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นู่น ลามมาถึง ลามมาถึงนี่เลย คือขี้ร้ายแท้สู ตาย เขาเรียกอะไรเนี่ย สั้น ยาว ยาว เอา ยาว สั้น โอ้ย ตาย ตาย กูตาย กล้าออกไปข้างนอกไหมเนี่ย ตาย เอา เอา เบิ่งดูนั่น เอา ตัดเอง เอา นั่น โอ้ ตาย นั่น ขี้เหร่บ่บัดนี้ ตาย นั่น ยาว <sighs> เอามาตัดอีกนะเนี่ย อันนี้ก็ยาวมาถึงนี่เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่ เห็นไหม มองเห็นไหม มันยาวมาถึงนี่ <laughs> โอ้ กรรไกรมาตัดอีก เห็นไหม ถังขยะ เอา เอา ตาย เอา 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 เป็นยังไง ตาย กูตาย โอ้ โอ้ ตาย กูตาย เออ ตาย กูตายอยู่นี่แหละ เอา เป็นจั่งใดบัดทีนี้ เอา ตรงไหนอีก ไม่ใส่แว่นตา โอ้ ยาวตรงไหน ตรงไหนยาวอีก โอ้ my god เอา คิ้วก็ไม่มี เอา นั่น อ่ะ เอาเข้าไปสู เออ ทรงกะลามะพร้าวก็ทรงไป เอา กล้าออกนอกบ่บัดทีนี้ มีแต่ เอา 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 อันนี้ก็ไปตัดที่เกาะช้าง รู้ว่าเขาตัดอะไร บอกให้เขาตัดถึงไหล่ นู่น ปึ๊บ มานี่เลย นะ ข้างหลังนี่นะ ยาวเท่ากันไม่เท่ากัน นั่นเห็นไหม เห็นปะ นั่น เห็นไหมนะ โอ้ย ตาย ตาย กูตาย โอ้ย